คุณผู้ชมคะเมื่อช่วง 6 โมงเช้าของวันนี้ที่ผ่านมาค่ะเขตคลองเตยนะคะซึ่งเป็นชุมชนที่คุณผู้ชมน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่ามีบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่กันเยอะเป็นชุมชนที่อยู่กันค่อนข้างคับแคบมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะคะและปรากฏว่าบ้านในชุมชนเนี่ยโอ้โหเสียหายไป 2-3 หลังได้โดนไฟไหม้วอดทั้งหลังและตอนนี้ปรากฏว่า2ผัวเมีย เจ้าของที่เหมือนกับโอ้โหมาเช่าอยู่อะค่ะมาเช่าอยู่บ้านเช่าที่เป็นบ้านต้นเพลิงเนี่ยหายตัวไปตำรวจเจ้าหน้าที่ชาวบ้านกำลังตามตัวนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นนาทีไฟไหม้แดงฉานนะคะคือต้องเข้าใจว่าในชุมชนเขตคลองเตยเนี่ยซอยมันจะค่อนข้างคับแคบเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็โอ้โหลำบากมากในการที่จะนำรถน้ำเข้าไปในจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะฉีดน้ำควบคุมเพลิงกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ต้องมีการลากสายฉีดน้ำเข้าไปใช้เวลาราวกว่าโอ้โหเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะจนกระทั่งสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ทีนี้คุณผู้ชมดูสภาพสิคะคือด้วยความที่ว่าเป็นบ้านไม้เขาจะเป็นบ้านไม้เก่าเยอะมากมีปูนบ้างนิดหน่อยแล้วก็เนี่ยค่ะสภาพคือไหม้วอดโอ้โหหายไปทั้งหลังแบบนี้ สูญเสียสูญสิ้นโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของมีค่าต่างๆแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตทีนี้เบื้องต้นนักข่าวได้มีการคุยกับป้าเล็กค่ะ คุณผู้ชมป้าเล็กเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่บ้านเขาโดนไฟไหม้ป้าเล็กเนี่ยบ้านเขาจะอยู่ติดกับบ้านต้นเพลิงบ้านต้นเพลิงหลังนั้นคือสองผัวเมียมาเช่าอยู่แล้วสองผัวเมียนั้นหายตัวไปเลยนะคะคือป้าเล็กบอกว่าฉันกำลังนั่งเช็ดพัดลมอยู่ดีๆ ปรากฏว่าสักพักหนึ่งได้กลิ่นเหมือนอะไรไม่ไหม้ป้าเล็กบอกพยายามมองหาแล้วอยู่ๆเห็นเปลวไฟอะค่ะมันลุกโหมไหม้มาอย่างรวดเร็วจากบ้านด้านข้างที่สองผัวเมียนั้นเช่าอยู่นาทีนั้นฉันก็ได้แต่วิ่งหนีตายแล้วก็หยิบข้าวของทรัพย์สินมีค่าได้เล็กน้อยได้แค่ไม่กี่ชิ้นเพราะต้องรีบหนีเอาชีวิตรอดก่อนนะคะโอ้โหกลายเป็นว่าเหมือนป้าเล็กบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าสองผัวเมียนี้หลังเกิดเหตุจะหายตัวไปป้าเล็กบอกด้วยว่าพฤติกรรมสองผัวเมียบ้านต้นเพลิงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่รู้ว่าติดยาหรือเปล่านะแต่ชอบเมาเมาเหล้าเมาทุกวันเมาเป็นอาจินเมาไม่เว้นแต่ละวันแล้วก็ล่าสุดเหมือนจุดอะไรบางอย่างจนกระทั่งเป็นเหตุให้เพลิงไหม้แบบนี้เอาฟังป้าเล็กหน่อยค่ะ
มาเช่าบ้านคนที่ชื่อจุ๋มอยู่ ป้าก็บอกแล้วว่าให้ระวังนะระวังฟืนระวังไฟนะ เพราะว่าผัวเมียเขาประสาทไม่ค่อยดี แล้วเขาดูดยาทั้งคู่ด้วย
ทั้งคู่เลย
แล้วบางทีโวกเวกโวยวายเสียงดังอย่างเงี้ย ป้าก็บอกเจ้าของบ้านว่าให้ระวังนะครับ ผมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ออกเขาจะให้ออกก็ไม่ได้ออกแล้วพอมาเกิดเหตุการณ์เนี่ย
คุณผู้ชมรู้ไหมคะป้าเล็กตัดพ้อเลยนะคะบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้แทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะคะไฟไหม้ทรัพย์สินเกือบหมดเลยอ่ะ เบื้องต้นตำรวจสน.ท่าเรือนะคะอยู่ระหว่างการตามตัวสองผัวเมียบ้านต้นเพลิงค่ะ